สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบกับผมลุงทุ่งกับทีมงานทุ่งพุทรา สำหรับวันนี้ก็พามาเยี่ยมลุงหลุย นะครับมาดูวิถีชีวิตวันนี้มาดูวิถีชีวิตของแก นะว่า อยู่ยังไงกินยังไง นะก่อนที่จะเริ่มทำงานก็มีหลายอย่างที่พาพี่น้องชม นะครับ วันนี้ก็พอดีลุงหลุยก็อยู่กำลังจะไปทำงานพอดี นะครับ สวัสดีครับลุงหลุย
สวัสดีครับ
ครับผมก็เดี๋ยวเราจะตามไปดูกันว่าวันนี้ลุงหลุยแกจะไปดูพืชผลอะไรได้ นะครับเชิญติดตามได้เลยครับโอ้แตงไทยเนาะ
ขอบคุณหลายๆเด้อคนติดตามที่
คือแตงอะไร
นี่แหละ เรียกแตงขี้ช้าง
โอ้แตงขี้อย่าง
อืม
เขาไปทำอะไรฮะ
เอาไปเตะบ้านนี่แหละอะไร ก็กระใส่มะพร้าวนี่แหละ
โอ้ทำเป็นของหวานอย่างเงี้ยเนาะ
ก็ทำเป็นของหวานอย่างนั้นนี่
โอ้เอา
มัน เขาเรียกว่าไอ้ แตงแตงขี้ช้างมันไม่ใช่แตง อย่างละแนว
อืม เอามีเคยกินฮะ อันนี้อันนี้เป็นแปลงปลูกอะไรเนี่ย
ปลูกหอม
ต้นหอมเนาะ โอ้ปลูกปลูกแล้วก็ คุมฟางเอาไว้รักษาความชื้นเนาะ เป็นหอมต้นหรือหอมขายหัวเนี่ย
หอมหอมตุ่นเลย
โอ้หอมต้น
หอมตุ่นขายพัวดาขายตุ่นดานี่
เพิ่งปลูกยังไม่ทันงอก ใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งสั้นๆงอกง่ายอยู่ต้นหอมนี่
อย่างละพันเนี่ย
คนละพันกันเนี่ย
อย่างละพันเลย
เขาเรียกอะไร แตง
มันยังมันแตงแตงไทย
แตงไทยเนี่ย
แตงไทย
โอ้ เป็นอาหารขาย กะทิแตงไทยเนาะ
จะทำเป็น อะไรใส่ถ้วยใส่ถุงขายเนี่ยเดี๋ยว
อืม เดี๋ยวนี้มีค่อยมีคนปลูกเนาะ
นี่เลย
แต่ปลูกน่าจะขายได้ไหม
ขายแล้วมันขายไม่ได้คือก็ทำกะทิขายนี่แตงมัน
โอ้ คนมาซื้อไปทำของหวานเนาะ
ทำกะทิขายทำของหวานขาย
หน่วยกำลังสุกพอดีเลย
ก็เอาหมูหล่นขวนนี่ไปนะ
อืม มันมันงอมพอดีเนาะ
อืม
เขาเก็บเขาเคยเก็บไปบ่มไหมฮะ
เคย
ถ้าบ่มกับลนควนเนี่ยอันไหนกี่รอยกว่ากัน เคยเคยสังเกตดูไหม
นั่นหล่นขวนนี่
ลนควนลอยกว่าเนี่ย มีเหมือนก็กล้วยก็ขนุนเนาะ
อืม
ต้องบ่มอันนั้นบ่มถึงจะอร่อย
อ่า
แต่ลนควนมีอร่อย พืชแต่ละอย่างแต่ละชนิดก็มีเหมือนกันเนาะการสุกการงอม
โต โอ้ ยังเอากล้วยอ่อนไปบ่มก็ไม่หวานนี่แหละใช่ไหมล่ะ
นั่นแล้วเออมันก็
มันก็จืดๆเลยเลย
ยังว่าแหละ จืดๆไป
เออ
อืม อันนี้เป็นเป็นเบญจมาศเนี่ย
นั่นคือเรียกอะไร
ดอกไม้ใช่ไหม โอ้เบญจมาศเบญจมาศ เห็นแล้วเห็นดอกมันแล้ว กำลังงอกกำลังงอกมีบางต้น โอ้ดูท่าทางจีสมบูรณ์อยู่เลยเพราะต้นมันใหญ่มันอวบ อันนี้กำลังออกดอก เริ่มเริ่มดอกตุ้มๆแล้วถึงสักหน่อยก็บาน ที่การเกษตรสิบสามไร่นี่ก็จะมี ติดน้ำเค็มมีน้ำรอมรอบ เพราะฉะนั้นเรื่องการขาดแคลนน้ำนี่มีมีปัญหาที่บริเวณนี้ แต่ว่ามีปัญหาแต่มันเกิน <laughs> ปีนี้น้ำเกิน น้ำท่วม ก็เลยผลผลิตเสียหายไป บางอย่างก็ตาย มะพร้าวตัวนี้คือผลงานของน้ำปีนี้ น้ำท่วมตายปีนี้น้ำหลายครับ
นี่ที่เดียวกันเลย
น้ำหลายแต่ชาวไร่ชาวนาก็ยัง ต้องหันมาทำนาปรังเพราะนาปีมีได้กินปีนี้
สมสองปีโซนไว้วางไงเนาะ
ได้ผลผลิตน้อย น้ำมันหลาย
สองปีโซน
คือทางบริเวณนี่มันเป็นบริเวณที่ลาบลุ่มแม่น้ำมูล นะก็จะมีแม่น้ำสาขา ที่อยู่ติดตรงนี้ก็คือเป็นคลองเขาเรียกน้ำเค็ม น้ำเค็มก็เป็นน้ำจืดธรรมดานี่แหละ แต่เป็นชื่อเฉยๆอาจจะมี ถ้าน้ำแห้งก็จะมีรสชาติ กร่อยๆหน่อยเพราะว่ามันเป็นน้ำ ในเขตพิมายนี่ที่เป็นเขตที่มี ดินเค็ม มีนาเกลือก็ทำนาเกลืออยู่ อันนี้ก็เป็นมะพร้าวน้ำหอมท่านผู้ชม ก็เป็น ผลงานของน้ำ <laughs> น้ำมันเยอะ รู้สึกว่ามีส่วนเสียหายไป พืชพันธุ์หลายชนิด นะครับก็ถูกน้ำท่วมตายในปีนี้ ก็เป็นท่าเสียดายซะอุตส่าห์ประคบประงมมา เป็นภัยธรรมชาติ ก็มีได้มาถ่ายให้ดูตอนน้ำท่วม ก็จะมีอ้อย อ้อยนี่เป็นอ้อยอ้อยเคี่ยวอ้อยที่เขาไปคั้นน้ำหวานน้ำอ้อย ไม่ใช่อ้อยโรงงาน
โอ้ยขายนะ
ก็ปลูก ก็ปลูกเอาไว้เป็นอ้อยหีบ
มีขายนานนะ
เป็นอ้อยหีบ นี่ก็มะม่วงแก้วเริ่มออกหน่วยระยงยาง อันนี้ปลูกเอาไว้เป็น เดี๋ยวเดี๋ยวปลูก โอ้นี่มะม่วง เป็นมะม่วงมาพันธุ์อะไรเนี่ย
ไม่รู้พันธุ์อะไรไม่ไม่รู้จักชื่อเขา มา
มาจาก
มาจากเพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์ โอ้ลองกำกำปั้นเทียบดู
มันใหญ่กว่ากำปั้น
โอ้ใหญ่กว่ากำปั้นอีกนะท่านผู้ชม
ถ้า ถ้ามันใหญ่ถึงลูกละกิโล
โอ้ลูกละกิโลเลย
หน่วยละหน่วยละกิโลนึง
อืม
นี่มันเลือเลือ
ตอนตอนดิบนี่มันเปรี้ยวไหม
ไม่เปรี้ยวหรอก
ไม่เปรี้ยวเนาะแต่ตอนสุกหวาน
หวานเนื้อหนาดี เนื้ออย่างหนาเลยมันเลือเลือน้ำท่วมอยู่เลย ต้น
อืม
ต้นหนึ่งน้ำท่วมตาย
โอ้โห
เหนียวเม็ดปลูก
ไม่ปลูกสักปีแล้วนี่
สามปี
สามปีอันนี้ปีแรกนี่ที่ออกหรือหรือเคยออกมา
ปีปีที่สอง
ปีที่สองโอ้
งามใบใหญ่ไวมันมองมันอยู่กับดินไง
ก็ไม่รู้ใช่ไหมเท่าที่เคยได้ยินแบบนี้
ไม่เคยไม่
มันมีชื่อพันธุ์หนึ่ง ที่คือนาที่แต่ยังไม่เคยเห็นของจริงชื่อว่าพันธุ์ทอมมี่
เนี่ย
ทอมมี่มันเป็นมะม่วงของ อเมริกา ลักษณะเด่นของมันคือคือมันจะมีสีม่วงก็ เอ้เนี่ยแหละ
นี่สุกแล้วมันมันจะเป็นสีชมพูนะถ้ามันแก่แล้ว
อืม ใช่ใช่ มันจะเป็นลักษณะแบบเดียวกันเลย
นั่นเดียว
แต่ว่าก็ยังไม่เคยเห็นของจริงว่าจักใช่ไหม เดี๋ยวต้องไปหาข้อมูลทางเน็ตอีกนึง โอ้ยท่านผู้ชมลูกใหญ่มากเลย
ลูกละกิโลถ้ามันใหญ่เต็มที
อืม เต็มที่ก็ประมาณกิโลหนึ่ง
นี่ประมาณเนี่ยเต็มกิโลเลยเลย
เต็มกิโลเลยแม่
ลองสั่งดูเลยกิโลหนึ่ง กิโลหนึ่งขีดนี่นะ
นี่เป็นของแปลกอีกอย่างหนึ่งที่มีอยู่ในขันทองการเกษตร อันนี้สระบัว เป็นบัวหลวงเนาะ
เป็นบัวที่เขาบูชาพระและเขาเรียกบัวหลวงด้วย
โอ้โหตอนนี้ดอกเบ่งบานงาม แต่ว่าคือยังมีเห็นข่อยได้เก็บ
เก็บทุกพระ
โอ้ได้เก็บทุกวันพระเนาะ
วันพระ
อืม
เก็บทุกวันพระ
ก็ขายดี
ขายดีอยู่
เพราะว่าเป็นดอกไม้บูชาพระ ครับนี่ป่าบัวหลวง
นี่ประมาณไรหนึ่ง
มีเลี้ยงปลาไหมในบ่อ
นี่เนี่ยปลาเนียนปลาตะเพียน
อ๋อมีปลาพร้อม
ปลาดุกก็มี ปลาดุกปลาหมอปลาชมปลาธรรมชาติก็มี
อืม โอ้ดอกดอกดกมากเลย พระหนึ่งนี่ได้สักประมาณสักบาทขายได้เนี่ย
มันมันอยู่แต่ก็ดอกบัวเนี่ยทีหนึ่งแต่บางทีก็สามร้อยบาทสี่ร้อยบาทแล้วแต่ก็สั่ง
โอ้ สามร้อยสี่ร้อย
แล้วแต่ก็สั่ง
โอ้อยู่กับคนสั่งได้
อยู่คนสั่งคนเอา นี่เดี๋ยวมันติดโควิดเลยมันมีมารับเอา
ช่วง ช่วงนี้ก็มีปัญหา
มันมีปัญหา
ดอกบัวนี่เพราะว่าพระติดโควิด
ติดโควิด
<laughs> มีมาบิณฑบาตหลายวันแล้ว <laughs> โยมก็มีได้ใส่บาตร เออ มันเป็นเรื่องที่ควบคุมไม่ได้ที่ที่มาเกี่ยวพันกับเกษตร แต่ว่า อยู่ในนี้
เกษตรมันทำทุกวันเลย
อยู่ในนี้เป็น ขันทองการเกษตรนี่เป็นการเกษตรแบบผสมผสานมีได้อย่างหนึ่งก็ได้อย่างหนึ่ง ก็อยู่ได้ นี่แหละข้อดีของการเกษตรแบบผสมผสาน มันมีหลายอย่าง ถ้าทำแต่ดอกบัวอย่างเดียวนี่พระติดโควิดนี่ตายแล้ว
กว่าถึงวันพระนี่
<laughs> กว่าจะถึงวันพระโอ้ยขายไม่ได้ นี่เป็นมะพร้าวน้ำหอมเนาะ
เออ
อู้ดก นี่
อะไรแหละสามสิบสองว่ะ
เสียดายว่าน้ำท่วมเมื่อกี้นี่ก็ทำให้ลูกมันร่วงไปหลายลูกเลย กำลังพอดีพองามเลยนี่ดก แล้วก็ยังคอยทยอยออก ข้างบนอีก นะก็มีส่วนหนึ่งที่ตายที่เสียหายจากน้ำท่วม แต่ก็รอดมาได้ บางต้น ต้นที่เสียหายก็จะได้ ปลูกเพิ่มเติมต่อไป ชีวิตเกษตรกรก็แขวนอยู่บน เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ชะตากรรมอยู่อย่างนี้แหละแล้วแต่เทวดาที่โปรดปรานบางบางอย่างก็สามารถบริการบริหารจัดการเองได้ แต่บางอย่างก็ไม่ไหวจริงๆเรื่องฟ้าเรื่องฝนเรื่องน้ำท่วม มันก็ไม่ได้ท่วมทุกปีหรอกแต่ว่าโชคร้าย ช่วงนี้สองปีติดกันแหละที่มันท่วม นะครับ วันนี้วันนี้ก็ได้พบคุณป้าด้วยคู่ชีวิต นะ โอ้คุณป้าก็มาทำงานแต่เช้าไอ้กล่องเอาไม่ท้ายก็ไม่ท้ายเอานิดนึงเขากล่องนิดนึง เพื่อให้ลูกสาว เพื่อลูกสาวอยู่ต่างประเทศจะได้เห็นได้เกิดเปิดคลิปนี่เห็น
เป็นเป็นทั่วโลก
นี่เผยแพร่มะขามหวานไหม
ไม่ใช่มะขามมะขามเปรี้ยวถึงหน่วยมันใหญ่เขาเรียกมะขามหยักอ่ะ
โอ้ มะขามหยัก
อืมมะขามหยักหน่วยมันจะเราตรงนี่ความยาวมัน บ้า อ่านี่เส้นหาจึงนี่
อันนี้ก็หน่วยวายแล้วเนาะ
เก็บไปนั่นแหละเก็บไปดองแล้ว
โอ้ที่เขาไปทำมะขามดองนะ
เออมะขามดองกันแหละ
โอ้รู้จักแล้วรู้จักแล้วเคยเห็นอยู่
อืม
มะขามดองนี่ถ้าหน่วยหลายหน่วยหน่วยหลายก็จะที่หั่นปอกเปลือกเนาะ
ต้อง
ต้องหน่วยใหญ่ๆต้องเป็นมะขามหยัก
มะขามหยักเขาเรียกมะขามหยัก
นะ อันนี้ก็รอดพ้นจากน้ำท่วมมาได้บริเวณบ้านผักนี่ น้ำนี่ท่วมแล้วเนาะ
น้ำท่วม
ท่วมคือกัน
ท่วม
โอ้
บน
ตรงนี้ตรงนี้เป็นบ้านพัก
ก็บนตะตุ่มนี่แหละ
โอ
มันจะไต่ต้นในแข็งเนาะ
้
ตั้งแต่ทางเขาตั้งแต่คนปีดมานี่ถึงนี่ท่วมตลอดเลยว่าแต่นั้นไป
อืม น้ำ
บริเวณนี่ท่วมหมดอ่ะ
อืมน้ำท่วมมาสองปีแล้วพืชผลบางอย่าง
สองปีซ้อนแล้ว
พืชผลบางอย่างก็เลยเสียหาย
เสียหายดิ
ก็ต้องได้เริ่มต้นกันใหม่
สองปีซ้อนยังเอาตั้งแต่นั้นมาเกิดขานเลยถึงต้องนับหนึ่งไหมนะ
อืม ชีวิตเกษตรกรก็มีข้อดีตรงหนึ่งมีน้ำ
ดีอย่างเดียว
แต่ว่าข้อเสียก็คือปีน้ำหลาย
ซ้ำซ้ำมันแล้วมันเก่ง
ตรงนี้ แต่เรื่องน้ำขาดนี่มีขาดดอกมีอด
โอ้ยจะให้ขาดมีขาดแล้วมีแต่จีท่วมกันท่วมก็มันต้น
อยู่ติดคลอง
มันอยู่เหนือเหนือเหนือถนนเหนือเหนือเปิดบานเหนือบานพูดยังไงเหนือบานเนาะ
อืม
เหนือบานปิดเปิด ที่มันกว้างแล้วก็มันไหลลงบนเดี๋ยวนึงก็ตรงสบายยากตัวที่แห้งมันก็ มันก็มีกระจายกระจายไปแล้วต้นไม้
นี่น้ำในขวดนี่เป็นน้ำอะไรเนี่ย ส่วนนี้
น้ำเนี่ยมัน มันเป็นน้ำมันเป็นน้ำยาฉีดผักเลย
น้ำยาฉีดผักประเภทฮอร์โมนเร่งนี่เนาะ
ฮอร์โมนเร่งเออเป็นฮอร์โมนเร่ง
อันนี้ทำจากอะไรเนี่ย
อืมเนี่ยจากเมียมทำจากอะไรเดี๋ยว
อ๋อ
มันมีน้ำยาของมัน
เป็นฮอร์โมนเร่งเร่งที่ผลิตขึ้นมาเอง
มัน ทำเองเนี่ยมีอันโมนี่เป็น กระล่อนมันนี่ น้ำมันหอยเชอรี่นี่
โอ้มักมักมักก็อะไรมักก็
ก็หอยเชอรี่มันใส่ก็เอาแต่น้ำมันนี่สิ
อืม ใส่อะไรลงไปด่าง
ไม่มีอะไรใส่นอกจากเองจิตเอาเอายาดูดเบิกมาผสม
โอ้
แล้วว่าเองจะเอายาอย่างอื่นมาผสมอันนี้ธรรมดาเลย เองเอาแต่หัวยางเดี๋ยวนะ
เอามาทำ
เอาเอา ทำเป็น
ทำเป็นฮอร์โมนเนาะ
ทำเป็นฮอร์โมนมัน
แต่ว่าถ้าผสมยาสูบไปก็จะกลายเป็น
ฉีด มันเป็นยา
ยาฆ่าแมลง
เป็นเป็นเอ่อไล่แมลง
ไล่แมลง
ว่ากันแมลงกันเนี่ยนะ
ไล่แมลง
นี่ก็มี
ต้น
ขายได้
ต้นชมพู่ต้นนี้อยู่ใกล้บ้านท่านผู้ชม ก็ มีหน่วยเริ่มสุกแล้วห่อเอาไว้กันแมลง ก็พอได้เป็นรายได้อยู่ คือมีรายได้อย่างละเล็กละน้อยหลายๆอย่างบางอย่างก็หลาย บางอย่างก็น้อยก็มาผสมกันก็กลายเป็นเงินก้อนใหญ่ขึ้นมา นี่คือวิธีการ วิธีของเกษตรอินทรีย์ วิธีของเกษตรพอเพียง ผสมผสาน
เครื่องอันเดียวเนี่ย ออมน้ำกันเอาไป
โอ้ปัดน้ำออมหน้าเลย
ปั้นน้ำรดต้นไม้นี่แล้วนี่
อันนี้เป็น ระบบบริหารจัดการน้ำท่านผู้ชม ก็โดยใช้เครื่อง ปั่นน้ำ ก็เป็น
ใส่บนเดี๋ยวออมบ่ออมนาบนรดนะ
ทาง สปริงเกอร์ทางน้ำหยดทางรดน้ำ น้ำกินน้ำใช้ ซึ่งน้ำมีอดมันมากจนเกินนั่นแหละ ถึงยามมันนะ
เฮ้ย
ก็บริหารจัดการ
มันยังได้ ลาเอ้ย
ได้ ตรงนี้เป็นไก่ไข่เป็นโรงเรือนเลี้ยงไก่ไข่ ไก่ไข่นี่เลี้ยงไว้กิน
ไก่ธรรมดาไก่ไข่ธรรมดานะ
ไก่ไข่ธรรมดาเลี้ยงไว้บริโภคเนาะ
เออแบบบริโภคไว้ขาย
ไว้ มีคนซื้อก็ขายแต่ว่าเลี้ยงไว้ พอได้กิน
เปิดเลย
กำลังกำลัง ไข่กกไข่ นี่ก็เตรียมจีออกแล้ว อยากออกไปหากินแล้ว เอาไป อันนี้ให้อาหารอะไรบ้างเนี่ยอาหารเม็ดนะ
อาหารเม็ด
โอ้นี่มีแม่ไข่ ก็พอได้กินไข่แล้วก็ได้ขายดึงนิดๆหน่อยๆเป็นอาหารเสริม เป็นรายได้เสริมไป อันนี้เป็นอาหารของอะไร
อาหารหมา
โอ้อาหารหมา
หมาดาแมวด้วยไก่ด้วย
อืม มีสัตว์เลี้ยงหลายอย่างครับอยู่นี่แต่ว่าบางอย่างก็ ไม่ได้เลี้ยงไว้ขาย <laughs> หมาเนี่ยเอาไว้เลี้ยงไว้อ่าอยู่เป็นหมู่เป็นพวก เป็นเพื่อน อยู่เฝ้าเขาเฝ้าของก็อยู่กลางทุ่ง มีแมว วันนี้วันนี้หมาตัวนี้ชื่ออะไรนะหมาตัวนี้
อีเล็บ
ไอ้แลบอ๋อวันนี้ไอ้แลบจะได้กินเขาก็ไก่ย่าง
ใจยางดูว่าละมึง
โอ้กินไก่ย่างทุกวันเลย ต้องซับให้มันได้
อืมต้นไอ้นิน
อ๋อ
เรียกไอ้นินไอ้นิน
แลบก็ไอ้นินอ๋อนิน เป็นสัตว์ที่ซื่อสัตย์ของคนเป็นเพื่อนที่ซื่อสัตย์ของคน
หมาก็ปล่อยดอก หมาก็มาโปรด ชิว
คนเผลอเลยไอ้แลบตอกกลับหมดก่อนเลยไก่ย่าง เหลือแต่เขาเปล่าๆบ้าฉลาดแท้ๆหมาเนี่ย
เดี๋ยวไก่ต้มมีอีก
ใครใครว่าหมางู
เฮ้ย
ฉลาดเนี่ยยังมีนี่เลย สัญชาตญาณของความหิวโหย โอ้กินอาหารอย่างดีเลยเมื่อกี้ฟาดไก่เปล่าๆตอนนี้เอาเนื้อต้ม มาซับให้เลย ได้กลิ่นเนื้อต้มเข้ามาเงี้ยวเงี้ยวกันแล้วไหม
ไม่ต้องห่วงเลย
อืมทั้งหมาทั้งแมว
ทั้งหมาทั้งแมวทั้งไก่แล้ว
เอาอยู่เฝ้าบ้านดีๆเด้อดูเด้อ
มันจะเคยเฝ้าบ้านแล้วมันเฝ้าแต่ถนนเลยหาแมวนี่
อืม อืม
จงจะละคุ้มก็พูดหาแมวอยู่ไหน
นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่ง ของชีวิต ของลุงหลุยนะครับ ในวิถีชีวิตของความพอเพียง ในฟาร์มขันทองการเกษตรแห่งนี้ ซึ่งมีทั้ง ทุกข์ทั้งสุข ปีนี้ก็ถูกหน่อยนึงก็มีถึงก็ถูกมากหรอกเพราะว่าน้ำท่วม ทำให้ผลผลิตเสียหายไปหลายอย่าง นะ บางอย่างก็เหลือหลอดหลายอยู่ นะก็ยังพออยู่ได้ ในส่วนที่ตายก็จะได้เริ่มต้นสร้างกันขึ้นมาใหม่ ทั้งมะม่วงมะพร้าวก็มีหลายต้นตายนะครับ ก็ฝาก ทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการที่จะถ่ายทำ วิถีชีวิตของชาวโคราช มา เผยแผ่สู่พี่น้องได้ฟัง โดยเฉพาะภาษาโคราช สังเกตดูว่าช่องนี้ที่ใช้ภาษาโคราชเป็นภาษาถิ่นตลอด ก็มี ภาคอื่นๆเขาก็ใช้ภาษาอื่นออกคลิปออก วิดีโอกันมากมายแต่ภาษาโคราชนี่ยังไม่ค่อยมีใครทำก็จะได้รู้จักชาวโคราชมากขึ้น สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ